ครับ สวัสดีครับ ปัจจุบันนี้ผลิตภัณฑ์อันตรายต่างๆ เข้าสู่ผู้บริโภคได้อย่างรวดเร็ว โดยที่เราไม่ทันตั้งตัว ผลิตภัณฑ์หลายๆอย่างเนี่ยก่อให้เกิดอันตรายกว่าเจ้าหน้าที่จะทราบ ผู้บริโภคก็ได้รับอันตรายไปแล้ว วันนี้ผมมีเคล็ดลับง่ายๆครับ สี่สงสัย สองส่งต่อ สำหรับให้ผู้บริโภคใช้เป็นเครื่องมือในการจัดการผลิตภัณฑ์เหล่านี้ให้อยู่หมัดนะครับ อันแรกสงสัยไว้ก่อนครับว่าผลิตภัณฑ์นี้ขออนุญาตถูกต้องตามที่กฎหมายกำหนดหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นอาหารเนี่ยอย่าลืมนะครับ ต้องมีอย.ถ้าเป็นยาต้องมีเลขทะเบียนตำรับยา ถ้าเป็นเครื่องสำอางก็ต้องมีเลขจดแจ้ง หรือถ้าเป็นออกหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ต่างๆ ต้องมีหลักฐานการได้รับอนุญาตจากหน่วยราชการ ข้อที่สอง สงสัยนะครับว่ามีแหล่งที่มาจริงหรือเปล่า หลายๆผลิตภัณฑ์หลายๆสินค้าที่เราซื้อเนี่ยถ้าไม่แจ้งแหล่งที่อยู่ให้ชัดเจน สงสัยไว้เลยครับเจตนาไม่บริสุทธิ์ และถ้าเกิดอันตรายจะไปตามได้ที่ไหนครับงั้นผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามถ้าไม่มีแหล่งที่มาที่ไป สงสัยไว้ก่อนครับว่าอาจจะไม่ใช่ของที่ถูกต้อง อันที่สาม โอเวอร์หรือเปล่า สงสัยครับ ถ้าสรรพคุณเนี่ยโอเวอร์กินปุ๊บหายปั๊บเป็นผลิตภัณฑ์เทวดาขาวทันทีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เป็นไปไม่ได้ครับ ไม่มีผลิตภัณฑ์เทวดาในโลกนี้ สงสัยครับว่าอาจจะต้องมีอะไรไม่แอบแฝงแน่นอนนะครับ มาแอบแฝงแน่นอน และสุดท้ายครับ สงสัยว่าถ้าใช้แล้วผิดปกติ ใช้อยู่ๆก็ขาวทันที หายปวดเมื่อยทันที ผอมทันที ระวังครับ อาจจะมีสารอันตรายใส่ไว้ในผลิตภัณฑ์พวกนั้น สี่ข้อสงสัย ถ้าเจอนะครับ อย่าลืมส่งต่อ ส่งต่อแรกคือส่งต่อเพื่อนฝูงตัวเองครับ เตือนเขาก่อนอย่าเพิ่งรีบใช้ รอผลการตรวจรอการยืนยันจากเจ้าหน้าที่ก่อน ยิ่งเราแจ้งเร็ว เพื่อนๆเราก็จะได้รับประโยชน์เร็ว ได้รับการคุ้มครองที่เร็ว และสุดท้ายครับ อย่าลืมส่งต่อให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุข ช่วยกันตรวจสอบด้วยนะครับ เพื่อจะจัดการปัญหาเหล่านี้ได้ ถ้าส่งต่อให้เจ้าหน้าที่อย่าลืมรายละเอียดต่างๆครับ ที่อยู่ที่ที่มาของผลิตภัณฑ์พวกนี้ เทคนิคการขาย ค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆ แจ้งยิ่งแจ้งละเอียด เราจะตามต้นตอได้ดี สุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับ สี่สงสัย สองส่งต่อ ช่วยเราจัดการผลิตภัณฑ์ได้อย่างอยู่หมัด สวัสดีครับ